ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรชาววังได้แล้วค่ะ
แหมทำเมื่อวานอะแต่บอกโบราณไว้ก่อนหรือเปล่าจ๊ะ
สูตรเนี้ยโบราณจริงๆ สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยคุณทวดแล้วจ้ะ
ไหนขอลองชิมหน่อยสิว่าจะสมราคาหรือเปล่า อือหืออร่อยเด็ดจริงๆด้วยอ่ะ
ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรชาววังเลยจ้า
อ๋อเจ้าว่าอะไรนะ สูตรชาววัง อ๋อเจ้ารู้จักคนในวังด้วยหรือ
แต่งตัวอะไรของเขาวะ
สูตรชาววัง แล้วอเจ้าออกมาขายข้างนอกได้เยี่ยงไร
เอาก็ต้องเอาออกมาได้สิ ฉันขายที่นี่มานานแล้วนะ
จริงหรือ ข้าขอลองชิมหน่อยได้หรือไม่
ได้สิ ไปนั่งก่อน
จะกินเยี่ยงไร แล้วน้ำล้างมือเล่า
โอ้ยบอกว่ายำวุ้นเส้นโบราณ แต่ร้านฉันไม่ได้โบราณขนาดนั้นนะ จะเอามากินมงกินมืออะไรเนี่ย ร้านฉันมีช้อนส้อม งงอะไรเนี่ย นี่ ช้อนส้อม เอ้า จับแบบนี้ นี่ จับ
รสชาติกลมกล่อมเสียจริง ขอบใจอ้อเจ้ามากที่นำของอร่อยมาเลี้ยงข้า
เฮ้ย เดี๋ยว จะรีบไปไหนอะยังไม่ได้จ่ายเงินเลย
เงิน อ๋อเจ้าหมายถึงเบี้ยใช่หรือไม่ พอดีข้าหลงทางไม่ได้พกเบี้ยมาด้วย
อย่ามาทำเนียน ฉันไม่มีทางให้นายกินฟรีหรอก แสบนักนะ มานี่ มานี่ เดินมา นั่ง เอ้ย ไม่มีปัญญาจ่าย ก็ต้องทำงานชดใช้แลกกับอาหารมื้อนี้ซะ
สิ่งนี้คืออันใดหรือ
ก็ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานยังไงล่ะ ไม่ต้องมาแกล้งซื่อบื้อ รีบล้าง
โอ้ย ข้าไปได้หรือยัง
พอแล้วก็ได้ ฉันกำลังจะปิดร้านพอดี
ยำวุ้นเส้นจานเดียว ข้าต้องล้างจานชดใช้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยลือ
ก็จะได้สั่งสอนคนอย่างนายไง ว่าทีหลังอย่าไปหลอกกินฟรีร้านไหนอีกนะ รู้ไหมว่าคนอื่นเขาก็ทำมาหากินเหมือนกัน มิจฉาชีพสมัยนี้ ลงทุนแต่งตัวย้อนยุค ไม่ร้อนบ้างเหรอ
ร้อนสิ แถวนี้ปลูกเรือนกันแปลกๆ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นหรือแม่น้ำบ้างลือ
ยังจะตีบทแตกอีก กลับบ้านไม่ได้แล้วไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
ข้าถามหน่อยได้หรือไม่ แถวนี้คือที่ใด ช่างแปลกตา ไม่คล้ายละแวกบ้านข้าเลย
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนล่ะ จะได้บอกทางกลับถูก
ข้ามาจากกรุงศรีอยุธยา
อยุธยาเหรอ แต่ที่นี่มันกรุงเทพนะ กรุงเทพมหานคร แถวพุทธมณฑลสาย3
กรุงเทพ พุทธมณฑลสาย 3
อยุธยา ต้องส่งหมอนี่ขึ้นรถไฟหรือว่ารถทัวร์ดี แต่มีเงินกลับไหมเนี่ย
อ๋อเจ้าจะพาข้าไปที่ใดลือ
ในเมื่อกลับบ้านก็ไม่ได้ ไปที่ไหนก็ไม่ได้ ก็ไปพึ่งใบบุญหลวงตากันแล้วกัน ไปนอนวัดนะ ไป ขาไปฝั่งนู้น โอ้ยไม่ใช่ เอาหน้ามาฝั่งนี้ ขาข้ามมา
ข้าม
โอ้แล้วแต่เลยไป ไปเลยค่ะพี่
อ๋อครับครับ
โอ้ย เฮ้ย กลับมาทำไมอีกอะ
หลวงตาบอกผมแต่เช้าเลยครับว่าพาเขามาทางไหนก็ให้มาส่งทางนั้น ไอ้หนุ่มนี่มันพูดไม่รู้เรื่องหลวงตาก็จนปัญญาแล้วไม่รู้จะทำไงกับมัน
ตกลงบ้านอยู่ไหน จะกลับบ้านไปได้หรือยัง เห็นไหมว่าคนอื่นเขาลำบากกันเนี่ย
ข้าบอกแล้วไง ว่าข้ามาจากกรุงศรี
ถ้าจะบ้าจริงๆนะ ดูละครมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ถึงได้คิดว่าตัวเองหลงยุคมา
การกระทำเมื่อวานแลวันนี้ไพ่อย่างอเจ้า ไม่เคารพท่านหมื่นอย่างข้าบ้างลือ รู้หรือไม่จักต้องโดน
ไพ่งั้นเหรอ บอกมาหน่อยสิว่าไพ่คนนี้จะโดนอะไร ใครกันแน่ที่จะต้องโดน แล้วถ้ายังลีลาไม่เลิกแบบนี้นะ ฉันจะให้ตำรวจมาจับนาย
ข้าไม่ได้กระทำความผิดหนักหนา เหตุใดจึงแจ้งจับข้า
เฮ้ย เพื่อนพี่เหรอ แต่งตัวโคตรแนวเลย เจ๋งดีว่ะ
ฉันก็คุยกับตานี่อยู่ได้ เสียเวลาทำมาหากิน นัด แกมาก็ดีแล้ว คนบ้าเหมือนกันน่าจะคุยกันรู้เรื่อง ถามตาหมื่นหลงยุคนี่หน่อยสิว่าบ้านอยู่ที่ไหน จะได้เอาไปส่ง
คนบ้าเหมือนกันเหรอ นี่พี่ด่าหรือว่าพี่ชมวะเนี่ย มาพี่ มานั่งจับเข่าคุยกันหน่อย เห็นว่าหลงยุคมาเหรอ โห นี่ตกลงพี่หลงยุคมาจากอยุธยาจริงเหรอ เคยเห็นแต่ในละคร ไม่คิดว่าจะเจอจริงๆกับตัว โคตรเจ๋งอะพี่
แกก็เชื่อไปได้เนาะเนี่ยมันบทมิจฉาชีพชัดๆ
ละครอะมันก็มาจากเรื่องจริงเท่านั้นแหละพี่
หืมนะ
อุ๊ยร้านนี้ตามกระแสนะเนี่ย เอาคนมาแต่งคอสเพลย์ชุดไทยโบราณเรียกลูกค้าซะด้วย
เอายืนมองอะไรกันล่ะ มาเอาไปเสิร์ฟสิ โต๊ะสองอะไป
นี่ของเอง
หืม แซ่บของจริงนี่ตอนแรกฉันเข้าเพราะว่าผู้ชายหล่อนะเนี่ยไม่คิดว่ายำก็จะอร่อยด้วย
แม่ค้าคะ หนูเอากลับบ้านสองถุงค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแยกน้ำยำให้นะ วันนี้ร้านขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
ต้องยกความดีความชอบให้พี่หมื่นเขาเลยนะเนี่ย ที่เรียกลูกค้าให้เราอะ
เพราะยำร้านฉันอร่อยจ้ะ ไม่ได้เกี่ยวกับตานี่เลย
ยำอร่อยอะก็ต้องอาศัยการโปรโมทด้วยไหม นี่ถ้าไม่ได้พี่หมื่นมาช่วย พี่ก็ไม่ขายดีแบบนี้หรอก ถ้าพี่จะปล่อยให้พี่หมื่นไปเร่ร่อนที่อื่นเนี่ย พามาช่วยงานร้านเราไม่ดีกว่าหรอ ระหว่างนี้เนี่ย พี่ให้พี่หมื่นไปอยู่ห้องผมก่อนก็ได้นะ
เออ เอางั้นก็ได้ แต่ต้องช่วยงานที่ร้านกันนะ
รับทราบครับ ว่าแต่พี่ชื่ออะไรนะ หมื่นหมื่นอะไรสักอย่าง
ข้าชื่อหมื่นอมรเทวา
เออหมื่นอะไรนั่นแหละ ชื่อยาวไปไหมพี่ ผมเรียกพี่ว่าหมื่นอย่างเดียวแล้วกัน พี่พอจะจำได้ไหมว่าพี่มายุคนี้ได้ยังไง
ข้าจำอะไรไม่ได้หรอก ฟื้นขึ้นมาก็หลงทางมาอยู่ที่นี่เสียแล้ว
แล้วทีนี้จะส่งกลับบ้านยังไงเนี่ย อือหือ ก่อนอื่นเนี่ยพี่ไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ก่อนไหม <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยเหรอพี่รับรองลุคเนี้ยพี่ดุ๊กเห็นตะลึงอ้าปากค้างแน่
บอกให้มาช่วยงาน ทำไมถึงมาเอาป่านนี้ แล้วนี่ชุดไทยหายไปไหนเนี่ย รีบไปเปลี่ยนมาเลยนะ
เออ ผมเอาไปซักหมดแล้วพี่แดดแรงๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็แห้ง
ไหนเจ้าว่าแต่งตัวแบบเนี้ยพี่สาวเจ้าจะชอบไม่ใช่หรือ
เปิ้มมาเด้มีคนหล่อๆมาช่วยงานเนี่ย เรื่องหลงยุคอ่ะผมว่าเขาไม่ได้โกหกเราหรอกพี่เขาก็ดูจริงใจดีออก
ฉันใส่เครื่องให้พิเศษเลยนะ ขอบใจมากนะ ที่มาช่วยงานที่ร้านฉันอะ
อืมถึงจะเหนื่อยอ่ะแต่ก็สนุกดีนะ
วันนี้ขายดีอีกแล้ว แบบเนี้ยเราต้องสั่งของอร่อยๆมาฉลองกันหน่อย
ไม่ต้องไปสั่งที่ตลาดเลย
แค่ใช้นี่ก็พอแล้ว
ออเดอร์ที่สั่งได้แล้วครับ
นี่เจ้ากดสิ่งนี้แล้วให้คนเอาของอร่อยๆมาส่งถึงที่นี่ได้เชียวลือ
ใช่ สะดวกไหมล่ะ อยากกินอะไรอ่ะก็กดเรียกไรเดอร์ได้เลย
ไอ้น้ำสีแปลกๆเม็ดสีดำๆนี่ช่างประหลาดยิ่งนัก
พี่หมื่นอย่าดูถูกไปนะไอ้ของสิ่งเนี้ยอร่อยอย่าบอกใครเลยไม่เชื่อก็ลองชิมดูดิ
กินแบบนี้
สิ่งนี้เรียกว่าอะไรช่างหอมหวานเหนียวหนึบอร่อยยิ่งนัก
เอาแล้วติดเสน่ห์ชานมไข่มุกไปอีกราย
ถ้าได้ลองกินอ่ะ ไม่มีใครต้านพลังชานมไข่มุกไหวหรอก
<laughs>
มา เรามาชนแก้วฉลองยอดขายกันหน่อย เย้
ในโอกาสที่เอ็งได้เลื่อนยศเป็นท่านขุน ข้าได้หาเมลัยชั้นดีมาให้เอ็ง หายากยิ่งนัก
เอ็งไม่เห็นต้องลำบากเอามาให้ข้าเลย
มิได้หรอก สหายข้ากำลังจะได้เลื่อนยศตำแหน่งทั้งที เอ็งนี่ช่างมีบุญวาสนายิ่งนัก เราทั้งสองเข้ารับราชการพร้อมกัน แต่เอ็งได้ความดีความชอบ เลื่อนยศเป็นท่านขุนแต่เพียงผู้เดียว ต่อไปได้ดิบได้ดี ก็อย่าลืมสหายคนนี้เสียเล่า
ข้าจะลืมสหายอย่างเอ็งไปได้เยี่ยงไร
มาสหายข้ามาฉลองความสำเร็จให้เอ็งเสียหน่อย
นี่เจ้า
โห มนต์ดำอะไรวะเนี่ย แล้วทีนี้พี่หมื่นจะกลับอยุธยาได้ไหม
เอางี้แล้วกัน ถ้านายไม่มีที่ไปอ่ะ เดี๋ยวฉันให้มาช่วยงานที่ร้านก่อนก็ได้ จะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ นานเท่าที่อยากอยู่เลย มองอะไร กินไปเลยเนี่ย จะขยายร้านเพิ่มนะ
บางนา
ท่านหมื่น ท่านหมื่นมาอยู่นี่เองเหรอเจ้าคะ บ่าวตามหาจะต้องนาน
เหตุใดเองมาอยู่ที่นี่
ตั้งแต่ท่านหมื่นหายตัวไป บ่าวทุกคนก็เที่ยวกันออกตามหาเจ้าค่ะ บ่าวแอบเห็นท่านหมื่นดื่มอยู่กับสหาย ก่อนที่จะหายตัวไป บ่าวเลยแอบตามหาเพื่อสืบความจริง จนได้รู้เรื่องยามนต์ดำ ก็เลยไปตามสืบจนหาวิธีแก้มาได้เจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะ หากเรายืนตรงจุดที่เราฟื้นขึ้นมา แล้วดื่มยานี้ เราจะกลับกรุงศรีได้เจ้าค่ะ
นี่เจ้าหมายความว่าข้ากำลังจะกลับกรุงศรีได้งั้นหรือ
หาทางกลับบ้านได้แล้ว ก็รีบกลับไปซะสิ
ขอบน้ำใจพวกเจ้าทั้งสองสำหรับทุกอย่างที่มอบให้ข้า ข้าไปก่อน
ตรงนี้เหรอเจ้าค่ะ ที่เราฟื้นขึ้นมา บ่าวจำได้ บ่าวทำสัญลักษณ์ไว้เจ้าค่ะ
ปะเดี๋ยว ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะไม่กลับกรุงศรี
ทำไมเหรอเจ้าคะ อยู่ที่กรุงศรีท่านหมื่นมียศใหญ่โตอยู่สุขสบาย ไม่ต้องมาเป็นทาสรับใช้คนเช่นนี้
ข้าว่าข้าชอบที่นี่ ข้าไม่อยากรับตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น ที่กรุงศรีสุขสบายก็จริง แต่หามีมิตรแท้ที่จริงใจไม่ ไม่เหมือนที่นี่ คนแปลกหน้ายังช่วยเหลือข้าไว้ ข้าซึ้งในน้ำใจของนาง และน้องชายของนางยิ่งนัก
ท่านหมื่นต้องคิดดีๆนะเจ้าคะ เพราะว่าบ่าวอาจจะกลับมารับท่านหมื่นอีกไม่ได้แล้ว
ข้าตัดสินใจดีแล้ว อีกอย่างข้าก็ไม่มีห่วงที่นั่น และอีกอย่างพี่ชายข้าก็ได้รับตำแหน่งใหญ่โต มีหน้ามีตา เลี้ยงดูคนในเรือนได้ ขอเพียงอยากฝากฝังเจ้าบอกทุกคนในเรือนว่าข้าอยู่ที่นี่สบายดี หากเรามีบุญวาสนา คงได้เจอกันใหม่ในภพหน้า
หากท่านหมื่นคิดดีแล้ว ท่านหมื่นอยู่ที่นี่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะเจ้าคะ
จะทำฟอร์มปากแข็งทำไม ถ้าพี่อยากให้เขาอยู่อ่ะทำไมพี่ไม่รั้งเขาไว้ล่ะ
จะรั้งยังไงล่ะ เรากับเขาอยู่คนละยุค มันไม่มีทางลงเอยกันได้หรอก
เอ้า ไงกลับมาไวจังอะไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ข้าไปส่งบ่าวกลับเรือนมา
แล้วนายล่ะ ทำไมถึงไม่กลับไปด้วย
กรุงศรีลือ ขนาดมิตรสหายยังจ้องที่จะทำร้ายกันเลย เพราะริษยาในตำแหน่ง ไม่เหมือนที่นี่ เป็นพ่อค้าธรรมดาธรรมดายังสบายใจกว่า
ถ้านายยังอยู่ที่นี่ต่อ แสดงว่านายก็ไม่มีที่ไปละสิ ถ้างั้นฉันจ้างนายล้างจานก็ได้
ล้างจานหรือ นั่นมันงานถนัดของข้าอยู่แล้ว
ได้เพื่อน แถมยังไม่ต้องล้างจานอีกแล้วเว้ย